สวัสดีครับ วันนี้คือวันที่ สิบสี่ กันยายนนะครับ สองห้าหกสี่ ครับ วันนี้ครับเป็นวันนะครับที่ทาง Canon นะครับได้เปิดตัวกล้องใหม่นะครับ นั่นก็คือเจ้าตัว Canon eos r สาม นั่นเองครับ มันจะเจ๋งยังไงนะครับ มันจะมี detail ยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้ครับเราไปดูกันเลย มาปูพื้นฐานนะครับสำหรับเจ้าตัว Canon eos r สาม กันก่อนนะครับ เจ้าตัว Canon eos r สาม ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นกล้องนะครับใน range นะครับที่อยู่ท็อปสุดเลยครับสำหรับ eos r นั่นเองซึ่งทาง Canon นะครับได้แจ้งว่าเจ้าตัวกล้อง eos r สาม ตัวนี้นะครับเป็นกล้องในระดับเดียวกันนะครับกับเจ้าตัว Canon นะครับ EOS นะครับ วัน ดี เอ็กซ์ นะครับ Series ซึ่งก็จะเป็นรุ่นนะครับที่ท็อปที่สุดครับเท่าที่ Canon นะครับสามารถทำได้ครับ ส่วนถ้าถามว่านะครับทำไมไม่ใช้นะครับเป็น eos r หนึ่ง นะครับก็เท่าที่ผมได้อ่านตัว press release นะครับก็ทาง Canon ครับก็ได้แจ้งว่านะครับเขาจะไปโยงนะครับกับเจ้าตัว Canon นะครับ eos สาม นะครับซึ่งเปิดตัวนะครับมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับก็ถือว่าเป็นกล้องนะครับรุ่นที่เหมือนแบบขึ้นมาต่อยอดนะครับซึ่งก็ถือนะครับว่าเป็นกล้องฟิล์มที่ประสบความสำเร็จมากๆเลยครับซึ่งทาง Canon นะครับก็ได้แจ้งนะครับว่าเจ้าตัว Canon eos r สาม ตัวนี้นะครับมันจะสร้างมาตรฐานใหม่นะครับสำหรับ eos r Series ครับให้มันโดดเด่นนะครับแล้วก็ดีมากยิ่งขึ้น เกริ่นกันไปเยอะแล้วนะครับตอนนี้ครับเรามาพูดถึงสเปคนะครับเจ้าตัว Canon eos r สาม กันดีกว่าครับโดยสเปคนะครับของเจ้าตัว Canon eos r สาม นะครับผมอาจจะขอดูด้วยเนาะเพราะว่ามันใหม่มากๆแล้วนะครับ ตัวเซนเซอร์ของ eos r สาม ตัวนี้นะครับจะใช้เซนเซอร์แบบ Stacked CMOS นะครับความละเอียดครับ ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง ล้านพิกเซลนะครับก็ถ้าถามว่ามันเป็นอย่างแรกนะครับมันเป็นเซนเซอร์ที่เร็วมากๆนะครับ Stacked CMOS แล้วก็เป็นเซนเซอร์ Stacked CMOS นะครับรุ่นแรกนะครับที่ทาง Canon ใช้ครับถ้าถามว่าก่อนหน้านี้นะครับเซนเซอร์ Stacked CMOS นะครับใครใช้บ้างนะครับ จริงๆแล้วเซนเซอร์ Stacked CMOS เท่าที่ในกลุ่มของกล้องในระดับเดียวกันนะครับมันก็จะมี Sony เอ เก้า Series ครับแล้วก็ Sony เอ วัน Series นะครับที่ใช้เจ้าตัว Stacked CMOS แล้วก็นอกจากนี้นะครับก็มีข่าวครับว่าเจ้าตัว Nikon ซี เก้า นะครับก็จะใช้เช่นเดียวกันครับเจ้าตัว Stacked CMOS ตัวนี้ โดยเจ้าตัว Canon eos r สาม ตัวนี้นะครับนอกจากตัวเซนเซอร์ Stacked CMOS ที่เทพมากๆแล้วนะครับยังมาพร้อมกับระบบประมวลผลนะครับ DIGIC X นะครับซึ่งเจ้าตัว DIGIC X ก็คือระบบประมวลผลทุกอย่างนะครับภายในกล้องก็จะมีความเร็วนะครับที่โหดมากๆเลยครับเวลาใช้งานจริง มาพูดถึงการถ่ายภาพต่อเนื่องนะครับของเจ้าตัว eos r สาม ครับ เจ้าตัว Canon eos r สาม ตัวนี้นะครับจะสามารถนะครับถ่ายภาพต่อเนื่องนะครับได้สูงสุดนะครับที่ สามสิบ ภาพต่อวินาทีครับก็เป็น speed นะครับที่ถือว่าเร็วมากๆครับแล้วก็ซึ่ง สามสิบ ภาพต่อวินาทีตัวนี้นะครับมันจะใช้เป็น Electronic Shutter นะครับหรือว่าเป็น Silent Shutter นั่นเอง แต่ถ้าใครนะครับที่อยากได้เสียงชัตเตอร์แบบปัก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 นะครับตัวนี้ครับเราต้องใช้เจ้าตัว Mechanic Shutter นะครับซึ่งเราสามารถนะครับถ่ายนะครับได้ที่ความเร็วสูงสุดที่ สิบสอง ภาพต่อวินาที โดยถ้าใครทราบนะครับถ้าเราใช้ Silent Shutter นะครับถ้าเซ็นเซอร์มันไม่ดีพอนะครับมันจะเกิดอาการนะครับ Rolling Shutter นะครับให้เราได้เห็นนั่นเอง ซึ่งตัว Rolling Shutter นะครับทาง Canon ครับก็ได้เคลมว่าตัว Rolling Shutter ตัวนี้มีน้อยมากๆเลยนะครับหรือว่าแทบไม่มีกันเลยทีเดียวครับ ไอ เอส โอ ของตัวนี้นะครับก็มีตั้งแต่ หนึ่งร้อย นะครับจนถึง หนึ่งแสน สองหมื่นสี่พันแปดร้อย เนอะแล้วก็สามารถ extend นะครับหรือว่าขยายนะครับได้สูงสุดที่ สองแสนสี่หมื่นแปดพัน ครับสำหรับภาพนิ่ง มาพูดถึงในระบบ Auto Focus นะครับระบบ Auto Focus ครับของเจ้าตัว eos r ห้า นะครับจะใช้แบบ Dual Pixel นะครับแต่มีการพัฒนาครับให้มันเจ๋งมากยิ่งขึ้นนะครับสามารถจริงๆแล้วต้องบอกว่าทาง Canon อ่ะมันเจ๋งเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับนั่นก็คือตัวระบบ เอ เอฟ นะครับที่มากับกล้องรุ่นใหม่ๆเนาะก็ อาร์ ห้า อาร์ หก นะครับก็ต้องบอกว่าเจ๋งมากๆเลยนะครับโดยตัวนี้นะครับเราสามารถโฟกัสดวงตาคนได้นะครับอยู่แล้วใบหน้านะครับศีรษะนะครับตัวคนนะครับรวมถึง สัตว์นะครับรถยนต์มอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็มาพร้อมกับระบบกันสั่นนะครับที่มาถึงแปด stop นั่นเองโดยทั้งหมดนี้นะครับก็จะทำงานนะครับโดยพื้นฐานก็คือระบบ Face Detection นะครับทั้งหมด หนึ่งพันห้าสิบสาม จุดครับก็ถือว่าเป็นจุดโฟกัสนะครับที่บอกเลยครับว่าเยอะมากๆนะครับเราคิดว่าตัวระบบโฟกัสตัวนี้นะครับ Canon ไม่น่าจะทำให้เราได้ผิดหวังแน่นอนครับสำหรับเจ้าตัวระบบโฟกัสนะครับของเจ้าตัว eos r สาม ตัวนี้นะครับมันค่อนข้างจะ detail แล้วก็รายละเอียดนะครับแล้วก็มีความเยอะในฟีเจอร์นะครับมากกว่าเจ้าตัว อาร์ ห้า มากๆนะครับในวิดีโอนี้นะครับผมคงไม่ได้พูดถึงทั้งหมดนะครับเพราะว่าที่พูดไปในวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเยอะมากๆแล้วครับมาเรามาพูดถึงนะครับเจ้าตัวช่องมองภาพกันดีกว่าครับเพราะว่าเจ้าตัว eos r สาม ตัวนี้ช่องมองภาพครับมันเจ๋งจริงๆเลยเพราะว่าตัวนี้นะครับให้ความละเอียดนะครับถึง ห้าจุดเจ็ดหก ล้านจุดนะครับที่ frame rate นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ เอฟ พี เอส หรือภาพต่อวินาทีทาง Canon นะครับได้เคลมว่าตัวช่องมองภาพตัวนี้นะครับมันจะไม่มี blackout เลยนะครับเวลาเราใช้งานก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เจ๋งมากๆครับมาพูดถึงในด้านงานวิดีโอนะครับกันสั้นๆนะครับเจ้าตัว eos r สาม ตัวนี้นะครับสามารถถ่ายวิดีโอนะครับได้สูงสุดนะครับที่ หก เค หกสิบ พี นะครับที่เป็น RAW นะครับแล้วก็สำหรับคนนะครับที่ต้องการถ่ายที่ โฟร์ เค นะครับก็สามารถถ่าย โฟร์ เค ครับได้สูงสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส นะครับโดยเราสามารถใช้งานนะครับเจ้าตัว Canon Log นะครับสามนะครับภายในตัวกล้องได้เลย นอกจากนี้นะครับสำหรับคนที่ต้องการเป็น RAW Internal Record นะครับก็รองรับนะครับ Color Gamut นะครับ บี ที เจ็ดศูนย์เก้า นะครับ บี ที สองศูนย์สองศูนย์ ครับตัวนี้ก็รองรับแบบสบายๆเช่นเดียวกันนะครับก็ต้องถือนะครับว่าเป็นกล้อง Canon eos R Series นะครับที่ค่อนข้างจะครบครันนะครับเรื่องวิดีโอมากๆเลยไม่มีอะไรนะครับตกขาดบกพร่องเลยแต่ถ้าถามนะครับเมื่อเทียบกับเจ้าตัว Canon eos r ห้า นะครับมันขาดอะไรไปนะครับก็คงบอกว่ามันขาดเจ้าตัว แปด เค ไปนะครับก็ตัวนี้ครับด้วยความที่พิกเซลมันไม่ได้เยอะนะครับเพราะว่า แปด เค มันต้องใช้พิกเซลประมาณ สามสิบหก ล้านเนาะแต่ตัวนี้ครับมีแค่ ยี่สิบสี่ ล้านมันก็เลยไม่สามารถใช้งานได้ครับ body นะครับของเจ้าตัว Canon eos r สาม ตัวนี้นะครับจะเป็น Magnesium Max Alloy นะครับทั้งตัวครับเป็นแบบ full body นะแบบคล้ายๆแบบมี grip นะครับเดี๋ยวคือดูไปดูเนาะมี grip นะครับให้เราสามารถจับได้ด้วยนะครับก็บางคนชอบครับบางคนไม่ชอบนะครับแล้วก็มาแชร์กันได้แต่สำหรับผมแล้วผมเป็นคนที่ ต้องการกล้องนะครับที่มีขนาดเล็กนะครับทำให้ ด้วยความที่เป็น full body ผมอาจจะไม่ชอบ แต่บางคนที่รู้สึกว่า เอ้ยเราชอบประมาณเนี้ยก็ค่อนข้างจะโอเคนะแต่ใครนะครับที่ชอบ full body แบบนี้นะครับ ก็ต้องบอกค่อนข้างจะโอเคนะครับ เพราะว่าจริงๆก็ต้องบอกว่าบางคนสามารถจริงๆกล้องบางตัวนะครับสามารถซื้อที่เป็นแบบกล้องธรรมดา เราสามารถซื้อ grip เข้ามาเสริมได้ แต่ผมก็ต้องบอกว่าโดยส่วนตัวแล้วผมไม่ได้ชอบเท่าไหร่เนาะเพราะว่า เวลาคุณมี grip เสริมมันเหมือนมันจะมีรอยต่อครับระหว่างเจ้าตัวกล้องกับตัว grip เนาะบางคนก็อาจจะไม่ชอบครับ สำหรับระบบ wireless นะครับของเจ้าตัวนี้นะครับก็จะสามารถนะครับเสียบสายแลนได้นะครับ มี Wi-Fi ห้า กิกนะครับ มี ยู เอส บี C นะครับ มี Bluetooth นะครับ ช่องใส่เมมครับเป็น Dual Card นะครับ เป็น ซี เอฟ Express นะครับ Type B นะครับ แล้วก็เจ้าตัว เอส ดี card นะครับ รองรับ เอส ดี card แบบ ยู เอส เอส ทู ครับ ก็สามารถใช้งานนะครับได้อย่างเต็มที่เลย ส่วนสุดท้ายครับที่เราจะพูดกันครับก็คือเรื่องราคานะครับ ราคาของเจ้าตัว Canon eos r สาม นะครับ ในวันที่เปิดตัววันนี้นะครับ ก็คือวันที่ สิบสี่ กันยายนนะครับ อยู่ที่ หกพัน เหรียญครับ หรือว่าจริงๆมันคือ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะผมขอเรียก หกพัน เหรียญ หรือว่าประมาณ สองแสน บวกลบนะครับ ก็ถามว่าแพงไหมโดยส่วนตัวแล้วผมมองว่าไม่แพงนะครับ เพราะว่าถ้ามองย้อนกลับไปถ้าทาง Canon เทียบว่าเป็น วัน ดี เอ็กซ์ Series นะครับ วัน ดี เอ็กซ์ Series ล่าสุดที่มันเปิดตัวออกมา มันก็อยู่ประมาณ สองแสน กลางๆนะครับ ถ้าตัวเนี้ยเปิดออกมาสัก สองแสนหนึ่ง สองแสนสอง ในประเทศไทย ผมรู้โดยส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันไม่ได้แพง เกินค่าตัวกล้องไปนะครับ แต่ถามว่า ถ้าเทียบกับคู่แข่งอย่าง เอ วัน อะไรเงี้ย อ่ะราคามันพอๆกัน แล้วก็มันมีความใกล้เคียงกันมาก แต่ถ้าถามว่าหุ้ยไปซื้อ เอ วัน ดีกว่าได้ ห้าสิบ ล้านได้ สามสิบ เอฟ พี เอส เหมือนกัน อันเนี้ยครับเราต้องมาลองกันจริงๆว่าเนื้อไฟล์เนื้องานจริงๆแล้วอ่ะมันต่างกันแค่ไหน การทำงานมันรวดเร็ว โอเค เอ วัน มันก็เร็วแหละ แต่บางอย่างในงานจริงในการถ่ายกีฬา Canon อาจจะมี benefit ตรงนั้นก็ได้ เพราะว่า Canon เป็นเจ้าที่ ถ่ายกีฬานะครับมาอย่างยาวนานก็อาจจะมีฟีเจอร์อะไรหรือเข้าใจช่างภาพมากกว่า ในส่วนนี้นะครับก็ต้องดูนะครับว่าเวลาใช้งานจริงนะครับ ระหว่าง เอ วัน จริงๆต้องมี ซี เก้า ด้วยเนาะแล้วก็ eos r สาม นะครับใช้งานจริงจะเป็นยังไงเดี๋ยว ถ้ามีโอกาสเราคงได้ลองกันครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นข้อมูลนะครับของเจ้าตัว Canon eos r สาม นะครับที่เปิดตัวออกมาวันนี้ครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับแล้วกด Subscribe นะครับให้ช่อง The Peak ของเราด้วย ใครที่อยากให้เรานะครับทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ครับมาที่ด้านใต้ได้เลย ส่วนวันนี้ครับผม First ครับจากช่อง The Peak ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ